สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูออมนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เรื่องเรารักชุมชนค่ะ
เรื่องสภาพปัญหาในชุมชน บ้านเราตั้งอยู่ในชุมชนที่มีสถานที่ต่างๆมากมาย เช่น โรงเรียน วัด สถานีตำรวจ ตลาด โรงพยาบาล ร้านตัดผม ร้านค้า สวนสาธารณะ แต่ละสถานที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราและคนในชุมชน เพื่อทำกิจกรรมรวมกัน และดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกสบายค่ะ สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน 1. ปัญหาชุมชนแออัด 2. ปัญหาอาชญากรรม เช่น การลักขโมย 3. ปัญหาฝุ่นละอองที่เกิดจากควันรถและควันจากการเผาขยะ 4. ปัญหาจากการเผาขยะบริเวณใกล้แหล่งชุมชน 5. น้ำในคลองส่งกลิ่นเน่าเหม็นเนื่องจากมีขยะจำนวนมาก การแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน อย่างเช่น จัดให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตรวจตาดูแล การปลูกต้นไม้เพื่อดูดซับและช่วยกรองอากาศ การหลีกเลี่ยงการทิ้งเศษอาหารและขยะลงตามท่อระบายน้ำ โดยจัดให้มีถังขยะที่เพียงพอ และจัดพื้นที่การเผาขยะเพื่อไม่ให้มีการทิ้งขยะหรือเผาขยะบริเวณนั้นๆอีกค่ะ การปฏิบัติตนในชุมชน การช่วยเหลือชุมชนหรือโรงเรียนของเรา อย่างเช่น ช่วยเก็บขยะให้ลงถัง กวาดเก็บหน้าบ้านให้สะอาด ทำความสะอาดกำแพงบ้าน ปลูกต้นไม้ในบ้านและหมู่บ้านให้สวยงามค่ะ การบ้านหน่วยที่ 11 เรารักชุมชน เด็กๆดูภาพแล้วเขียนอักษร G ตามรอยประและอ่านออกเสียงคำศัพท์ค่ะ ทวนคำถามอีกรอบนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วเขียนอักษร G ตามรอยประและอ่านออกเสียงคำศัพท์ค่ะ การบ้านหน่วยที่ 11 เรารักชุมชน เรื่องการปฏิบัติตนในชุมชน เด็กๆช่วยวาดรูปสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเมื่ออยู่ในชุมชนของเรา ในแผนผังแบบทีชาร์ตค่ะ ทวนคำถามอีกรอบนะคะ เด็กๆช่วยวาดรูปสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเมื่ออยู่ในชุมชนของเราในแผนผังแบบทีชาร์ตค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ